สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากช่องชอช้างมิวสิก official มื้อนี้เฮ็ดหยังเนี่ยมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมกัน มีรถ มาแต่ทางไกลมา เช็คสุขภาพร่างกายเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ปั๊บ ชึบ นี่ครับ รถแห่สอสมบัติมิวสิก รถแห่สอสมบัติมิวสิกครับนี่รถแห่สอสมบัติมิวสิก เพิ่นสิมาเฮ็ดอีหยังแหน่เดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องถามเพิ่นเบิ่งพาเบิ่ง อ่ะนี่เจ้าของแล้วครับเจ้าของแล้ว สวัสดีพี่น้องนะทักทายได้ไหม สอสมบัติเนี่ยอยู่ไส
อยู่ด่านขุนทดครับ
เอาว่าชัดๆว่าชัดดีเนี่ยน้ำเนี่ยนะหาเพิ่นอยากได้ รถแห่
อยู่ด่านขุนทดครับ
เออ อยู่ด้านขุนทด
มื้อนี้จะมาเช็คสุขภาพจักหน่อย
มันเป็นอีหยังวะอ่าย้อนแสง มันเป็นอีหยังค่อยได้เช็ค
มันมีอย่างขัดข้อง นิดหน่อยครับ
มันเปลี่ยนคอร์ดแต่คอร์ดมันมีปัญหาว่าซั่นแล้วว่า
เปลี่ยนคอ คอมีปัญหาครับ
มีปัญหาไหมไม่มีปัญหาซั่นเพราะมันเกิดโดนมันเข่าแล้ว ก็เลยที่ต้องเปลี่ยน ตัวใหม่
ต้องเปลี่ยนตัวใหม่
ตัวใหม่หาไปให้เราแล้วล่ะตัวใหม่ก็ได้นะจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งของเราใส่อีหยังแน่สอสมบัติมิวสิก ระบบเสียงช้างออดิโอเนี่ยแหละครับ
เต็มคันครับ
ระบบเสียงบ้านๆง่ายๆว่าต้องอีหยังยุ่งยากมากไหม นี่ครับ power ก็จะเป็นตัวนี้ครับสิเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเสียวให้พี่น้องเบิ่ง power ก็สิเป็น ครับเสียงแหลม ซี เอ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ครับเสียงกลาง ซี เอ ห้าพัน ซี เอ ห้าพัน ซี เอ ห้าพัน สามตัวเลยครับ ซี เอ ห้าพัน สามตัว คือไม่บ่เซาแท้เครื่องเนี่ยเหยียบยับๆแท้ ที่ปัดอยู่บ่เซาแท้
บ่ค่อย บ่ค่อยได้ออกงาน
<laughs> นี่ แต่ส่วนส่วน
ปัดฝุ่นอยู่ตลอดครับ
ส่วนเบสเนี่ยที่เป็น ซี เอ หกพัน ครับของเรา ที่เป็น ซี เอ หกพัน ซี เอ หกพัน ทั้งหมดครับ นี่ครับ
ฤดูกาลหน้าจะมาเอาบักหน้าสีฟ้า ฟ้าฟ้านี่ครับ
นี่ นี่ครับ คอร์ดเปลี่ยนคอร์ดเอามาใส่ใหม่เราเป็น ซี แปดศูนย์ ครับ ซี แปดศูนย์ มิกะ ดี แอล สามสอง อาร์ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ นี่ตัวเก่าครับ นี่ตัวเก่า ซี แปดสอง มันเป็น ซี แปดสอง แต่ว่ามันมันเราอันมีปัญหามันเดือด ก็ต้องเดี๋ยวลงซ่อมนะครับต้องเดี๋ยวลงเช็คลงซ่อม นี่ นี่ครับมีเท่านี้ ใส่แค่นี้ครับ นี่ ผมรถแห่สอสมบัติมิวสิก อำเภอด่านขุนทด นี่ครับผู้ใดอยากแจ้งการจ้างงาน จ้างเราได้ครับ เอาบอกเพื่อนเนี่ยว่าเบอร์โทรอีหยัง บ้านอยู่ไส
อยู่บ้านดอนใหญ่ ตำบลกุพิมานอำเภอด่านขุนทดครับ
อ่าเบอร์โทรเบอร์โทร
จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด แปดสองแปดศูนย์ศูนย์สามสี่
อ่า
ครับ
อ่าครับผู้ใดมีการมีงานอยากได้รถเฮียสิบล้อครับรถคันนี้เป็นรถสิบล้อครับรถสิบล้อ ใหญ่รถสิบล้อ นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง สวยงามครับ เบียดหลังเอ่อ ยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบสองดอก <coughs> เสียงกลางก็สิบสองนิ้วสิบสองดอก เสียงแหลมก็เต็มพิกัดครับตามสเต็ป ครับ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่ามือนี้เฮ็ดหยังแน่ จากหน่อยก็ดีได้สู้สู้ซีซีให้เราอีกครับ หม่วยตามเคยละนี่ยังดอก นี่ครับ นี่ด้านดัง ที่เรียบร้อยแบบนี้ กว้างๆนี่ครับ ด้านหน้าเป็นไดด้านหน้า รถเป็นรุ่นใดรถ นี่ครับตู้กะ
ที่ ห้า
ตู้กะสเต็ป คือเขาคือสไตล์ชอช้างนะครับมีตู้นาทิมครับ ตู้นาทิม นาทิมนาเอียงเอียงลงสี่สิบห้าองศาถ้าเป็นตู้งวมลงอย่างซี่ ผมละเฮ็ดก้อนหมูครับ รับประกันได้เลยว่าของแท้และแน่นอน ผมบ่ได้ไปก๊อปไผแน่นอน ถ้าผู้ใดว่าผมก๊อปนะ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ตู้นาทิมเนี่ย ถ้าผู้ใดว่าผมก๊อปนะคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมที่ว่าสู้ฟังไปที่ไหน นี่ครับ ตู้นาทิมก็จะเป็นอย่างซี่ครับ นะบางท่านเพื่อนอาจจะบ่บ่ท่านเคยเห็น ผู้เห็นแล้วก็แล้วไปครับ จะเป็นอย่างซี่เนาะไอ้บัตรเนาะ
ครับ
นี่ตู้นาทิมจะเป็นอย่างซี่
สไตล์
มันอยู่อยู่อยู่แถวนี้แถวนี้ก็สิบหกดอกแล้วมานี่อีกสี่ก็เป็นยี่สิบดอก ผมใส่แค่นี้ครับผมใส่แค่ยี่สิบดอก
เหลือกินครับ
นี่ เอากลางของเจ้ามันเป็นอ่ายี่สิบสี่ดอกกันบ่
แม่นครับ
เออกลางหน้าของของน้ำบัตรนี่
ยี่สิบสี่ดอก
ยี่สิบสี่ดอกครับยี่สิบสี่ดอก ผมใส่ให้ยี่สิบสี่ดอกเลยนะ แต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยที่ให้เราเปลี่ยนอยู่
เสียงแหลมนี่จะหาเงินมาเปลี่ยนอยู่ครับ
เราเปลี่ยนเป็นตัวตัวแหลมน้อยอยู่
เป็นตัวน้อย
มันจังสิบมันจังพุ่ง
แม่นอยู่ครับ
ตัวนี้ปากมันใหญ่มันจะเฟียดกันเนี่ยอยู่ปากสอง
อยู่กลางหน้าจัดแท้เสียงแหลมตัวใหม่
ปากที่เป็นปาก รุ่น อีหยังวะเป็นป่งๆเป็นรุ่นนี้ครับ บางนั้นก็ว่าเขาละใส่เจ็ดห้าศูนย์ นี่ครับเป็นรุ่นนี้ แต่ก่อนก็ว่าเขาละใส่เจ็ดห้าศูนย์แต่ว่ามาจับเบิ้งคักๆเราขัดใส่หลายแถวเข้าไปบัดบัดเฟียดหลาย ปากมันกว้างโพดมันกระจายมุมกระจายมันกว้างโพดมันเลยไปทับกัน หันออกจากกันจักหน่อยนึงก็ก็คือเก่าเพราะปากมันกว้าง ถ้าผู้ใดบ่ซีเรียสก็บ่เป็นหยังก็ใส่ได้คือเก่าล่ะ นี่ครับมันมีอีหยังที่สูตรตายตัวหรอกครับบ่มีอีหยังที่ว่า ต้องดีที่สุดจังซี่แหมมันบ่มีหรอกครับ เอาพอฟังได้ม่วนๆหาเงินได้ให้พี่น้องม่วนให้พี่น้องเต้นได้เนาะนะบัด
ครับ
บ่มีหยังมากมายดอก เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวอีซูซีซูซี มั่วอีกตามเคย เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ดี
มั่วแล้วได้ดีมั่วโลด
มั่วอย่างเดียวละผมมา จักเสียนนี่ยังบ่รู้แล้วไล่พยาย ตายังบ่ดีอยู่ นี่ครับ อีกจักหน่อยนี่อีได้จูนหลังจาก จูนเรียบร้อยแล้วครับซูซีเรียบร้อยแล้วหลังจากซูซีเรียบร้อยแล้วก็ พาพี่น้องไปฟังเพลง ไปฟังเพลงกัน เปิดได้เปิดไหม เปิดไลน์แห่เจ้าของนี่แหละ ด้านข้างนะครับด้านข้างตึมๆเลยด้านข้าง ด้านข้างตึมๆเลย ได้ นี่ก็ไม่เห็น ด้านข้างครับด้านข้างสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศา เนี่ยชัดเป๊ะ เครื่องปั่นโบไอ้เครื่องปั่นน่ะ วัดวัดแหละ วัดอะไร บ้านนี้อย่างกัน จานโต้งครับจานโต้งมาซ่อมขาของ นั่งหลายจนของหัก นั่งนั่งเบิดเมื่อเบิดคำหลายของหักไปเนี่ยเออขาขานั่ง โต๊ะนั่งกองหัก ดักดักไง ดักไงพดดักไงพด แล้วกระแทนที่เดียวรถเจาะเหยียบกลับกลับเข้ามา ทั้งนี้แบบอะไรหมุนป้าหมุนป้าฟังกัน อ่า คลิปนี้ เอาให้พี่น้องเบิ้งแค่นี้สักก่อนครับเพราะว่าขนเสร็จแล้ว จากน้อยก็ ที่ได้ออกบ้านนะครับ นี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้รถแห่สอสมบัติมิวสิกด่านขุนทดครับผม ฝากช่องฝากติดตามช่องชอช้างมิวสิค official น้ำเนเด้อครับเออ การใจ ผู้ใดเล่น ผู้ใดเล่นกีตาร์ ผู้ใดเล่นกีตาร์ ส้ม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  ครับ